จะเริ่มมีตุ่มที่มือที่เท้าตามชื่อค่ะมือเท้าปาก ตุ่มก็จะเป็นตุ่มแดงๆก็ได้ตุ่มน้ำใสก็ได้ ก็จะอยู่บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า ภาวะแทรกซ้อนที่เรากังวลกัน เป็นภาวะที่เขาเรียกว่าก้านสมองอักเสบ ซึ่งมันจะนำไปสู่ภาวะปอดบวมน้ำแล้วก็เสียชีวิตได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Bangkok Life Healthy Station สาระสุขภาพเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นปกติเลยนะคะ ที่ในชีวิตของคนเรามักจะต้องเจอกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ด้วยนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ดังนั้นในวันนี้ค่ะรายการของเราก็จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกันถึงโรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงนี้โรคที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็คือโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะ โดยจากสถิติที่ผ่านมานับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึง 20 สิงหาคมในปีนี้นะคะ ก็พบแล้วว่าผู้ป่วยที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปี มีจำนวนสูงถึง 35,074 รายเลยทีเดียว ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ รายการ Bangkok Life Healthy Station นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยไขข้อข้องใจแล้วก็ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องของโรคมือเท้าปากกันค่ะ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงวิริยาพร จันรัชกูล กุมารแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นที่ถามก่อนเลยว่ามือเท้าปากเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อ๋อค่ะก็มือเท้าปากเป็นโรคติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะซึ่งไวรัสชนิดนี้มันอยู่ในกลุ่มชื่อ Enterovirus เขาก็จะมีสายพันธุ์ย่อยๆอยู่หลายสายพันธุ์ก็จะมีหลักๆคือ
ค่ะ
Coxsackie แล้วก็ EV โดยเฉพาะ EV71 ที่เป็นที่พูดถึงกันเยอะในตอนนี้นะคะก็สาเหตุเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆอะค่ะที่จะเอามือโดยไปสัมผัสกับเชื้อโรคอะค่ะแล้วเอามือเข้าปากนะคะก็จะได้รับเชื้อมาได้ซึ่งเชื้อโรคพวกนี้มันจะอยู่ในน้ำลายเนาะหรือน้ำจากตุ่มน้ำใสของตัวโรคหรือว่าในอุจจาระนะคะแล้วก็ถ้าเราไปจับแล้วมีการปนเปื้อนเชื้อแล้วหยิบเข้ามาเนี่ยก็มีโอกาสติดเชื้อได้
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เด็กๆที่เขามาอยู่รวมกันแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ง่ายต่อการติดเชื้อแต่ว่าสถานที่แบบไหนที่จะมีโอกาสติดเชื้อได้มากที่สุดคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานที่ที่มีเด็กรวมกันเยอะๆอะค่ะนะคะอย่างเช่นตามโรงเรียนสถานรับเลี้ยงเด็กหรือที่เราไปเที่ยวกันเยอะๆห้างสรรพสินค้าสนามเด็กเล่น
ค่ะ อื
สระว่ายน้ำพวกเนี้ยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเด็กอยู่เยอะๆ
ค่ะ
มันก็มีโอกาสที่จะมีเชื้อปนเปื้อนอยู่ แล้วก็เด็กคนอื่นๆ ก็จะมีโอกาสไปรับเชื้อแล้วก็รับเข้ามาได้
สมมุติว่าติดเชื้อโรคมือเท้าปากเรียบร้อยแล้วมันจะมีอาการมีลักษณะยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับโรคมือเท้าปากนะคะหลังจากที่เราได้รับเชื้อแล้วเนี่ยอาการแรกเลยก็จะเริ่มมีไข้ก่อนนะคะโดยไข้อะอาจจะเป็นไข้ต่ำๆก็ได้หรือบางคนอาจจะมีไข้สูงมากๆได้เลยนะแล้วหลังจากนั้นประมาณวันหนึ่งอะค่ะก็จะเริ่มมีแผลในปากซึ่งลักษณะแผลในปากเนี่ยก็จะเป็นได้ทั้งจุดแดงก่อนต่อมาก็จะเริ่มเป็นตุ่มน้ำใสแล้วก็แตกออกตำแหน่งส่วนใหญ่จะอยู่แถวบริเวณเพดานค่ะนะแต่บางคนก็จะกระจายมากระพุ้งแก้ม
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เหงือกแล้วก็บางคนกระจายออกมาบริเวณรอบๆปากได้เลยนะคะ
ค่ะ โอ
ซึ่งแผลพวกนี้เจ็บมากๆเด็กๆก็จะไม่ยอมรับประทานอาหารไม่ยอมดื่มน้ำนะคะ
้ ค่ะ
ยิ่งถ้าเด็กเล็กๆบางคนเนี่ยไม่ยอมกลืนน้ำลายก็จะมีน้ำลายยืดออกมาให้เราเห็นได้ค่อนข้างชัด ถัดไปจากแผลในปากแล้วอ่ะก็จะเริ่มมีตุ่มที่มือที่เท้าตามชื่อค่ะมือเท้าปากนะคะตุ่มก็จะเป็นตุ่มแดงๆก็ได้ตุ่มน้ำใสก็ได้ก็จะอยู่บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าแต่ถ้าสายพันธุ์ที่ระบาดเนี่ยตอนนี้จะเป็นคอกซากี้ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ตุ่มเขาจะค่อนข้างเยอะบางทีมันจะกระจายมาบริเวณหัวเข่าข้อศอกก้นใช
อ๋อลามไปที่อื่นร่างกายด้วยเนาะ
่ๆก็จะลามไปค่อนข้างเยอะแล้วก็จะคันน่ะค่ะ
อ๋อ
ก็จะน่าสงสาร
ค่ะเนาะฟังแล้วก็น่าสงสารจริงๆยิ่งแบบว่าบางทีเด็กๆอย่างเงี้ยคือถ้ารับประทานหรือว่าทานอาหารไม่ได้มันจะส่งผลต่อเรื่องของการเจริญเติบโตแล้วก็ภาวะทางอารมณ์นิดหนึ่งเนาะอาจจะแบบงอแง
ค่ะ อืม ใช่ๆก็จะหงุดหงิดใช่ค่ะ
หงุดหงิด ค่ะแต่สำหรับผู้ป่วยบางคนหรือว่าเด็กบางคนเนี่ยก็อาจจะเกิดเรื่องของภาวะแทรกซ้อนได้ด้วยใช่ไหมคะ
สำหรับภาวะแทรกซ้อนนะคะคือถ้าเอาเป็นเชื้อมือเท้าปากทั่วๆไปสิ่งที่เราห่วงก็คือเรื่องของการขาดน้ำเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามให้ดื่มน้ำทานอาหารให้เพียงพอนะคะโดยที่ถ้าเกิดว่าเขาเจ็บแผลเนี่ยสิ่งที่จะช่วยได้ก็อาจจะเป็นอาหารเหลวๆอาหารเย็นๆพวกเนี้ยค่ะจะช่วยได้
อืม ค่ะ อ๋อ
นะแต่มันก็จะมีภาวะแทรกซ้อนที่เรากังวลกันนะคะก็คือเป็นภาวะที่เขาเรียกว่าก้านสมองอักเสบซึ่งมันจะนำไปสู่ภาวะปอดบวมน้ำแล้วก็เสียชีวิตได้
หือ
อันนี้ใช่
โอ้โฮ
โอกาสเกิดไม่เยอะค่ะ แต่ว่ามันมีโอกาสเกิดได้โดยเฉพาะถ้าติดเชื้อมือเท้าปากสายพันธุ์ที่ชื่อว่า EV71
นอกเหนือจากการให้ยา รักษาตามอาการแล้วอีกหนึ่งวิธีก็คือการฉีดวัคซีนด้วยถูกไหมคะ
อันนั้นจะเป็นเรื่องของป้องกันแล้วนะคะทีนี้การป้องกันเนี่ยจริงๆการป้องกันที่ดีที่สุดของมือเท้าปากคือการล้างมือด้วยน้ำและสบู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มือเท้าปากเนี่ยเราไม่สามารถฆ่าให้ตายได้ด้วยแอลกอฮอล์เจลนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำแล้วก็สบู่เพื่อเคลียร์เชื้อออกไปจากมือเนาะก็เน้นเรื่องของสุขอนามัยอะค่ะสอนเด็กๆว่าเราให้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารหลังรับประทานอาหารหลังเข้าห้องน้ำหรือหลังไปสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่มันมีโอกาสปนเปื้อนเชื้ออย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าที่ที่มีเด็กเยอะๆมีคนเยอะๆก็มีโอกาสที่เชื้อจะปนเปื้อนได้อยู่ตามสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างของเล่นด้วยอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนกันอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ๆ อาใช่แล้วก็หลีกเลี่ยงการไปในที่ที่คนเยอะๆนะคะ
ค่ะ อา
นอกจากนั้นแล้วเด็กที่ไม่สบายก็ขอให้หยุดโรงเรียนเนาะอย่างน้อยก็ประมาณ5-7วันหรือจนกว่าตุ่มในปากจะหายตุ่มที่มือที่เท้าจะแห้งเนี่ยค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ไปเป็นคนแพร่เชื้อให้เพื่อนๆที่โรงเรียนต่อไป
ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดละ
ค่ะ
วัคซีนมันจะเป็นวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัส
ค่ะ
เอนเทโรไวรัส 71 คือมันจะป้องกันได้เฉพาะสายพันธุ์ EV71 เท่านั้นนะคะ แต่ EV71 ก็เป็นสายพันธุ์ที่มีโอกาสแทรกซ้อนขึ้นสมองได้อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ
อืม ค่ะ
ก็โอกาสเกิดไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดแล้วค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันได้ก็ดีนะคะเราจะฉีดได้ในเด็กตั้งแต่
อา
6 เดือนจนถึง 5 ปี ฉีด 2 เข็มห่างกัน
อืม
1 เดือน ประสิทธิภาพก็ป้องกันได้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ก็ประสิทธิภาพสูงอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่
ก็ถือว่าวันนี้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนเลยเกี่ยวกับเรื่องของโรคมือเท้าปากทั้งเรื่องของวิธีการรักษาการเฝ้าระวังนะคะเรื่องของการป้องกันลูกของเราเนี่ยไม่ให้ไปสัมผัสหรือว่าไปมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อโรคมือเท้าปากนั่นเองวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมออย่างสูงเลยนะคะที่เอาเรื่องราวดีๆรวมไปถึงข้อควรปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันโรคมือเท้าปากมาฝากกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โรคมือเท้าปากนะคะ ปกติแล้วเวลาที่เด็กมาโรงเรียนจะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ซึ่งอากาศค่อนข้างชื้น เราจะพบบ่อยในเด็กที่อายุประมาณ 3-6 ปีค่ะ แต่ถ้าบ่อยที่สุดจริงๆแล้วจะพบในช่วงเด็ก 3-4 ปี ซึ่งอยู่ในระดับอนุบาล 1 นะคะ การที่เด็กมาอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกัน โดยที่โรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเรียนปนเล่น เพราะฉะนั้นการสัมผัสการแตะต้องตัวกัน หรือการใช้วัสดุสิ่งของนะคะทำให้เชื้อนี้แพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว
ลักษณะอาการส่วนใหญ่ที่พบช่วงแรกนะคะ เด็กจะมีตัวร้อน มีไข้ต่ำๆ แล้วก็พอมาหาพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะต้องตรวจมือก่อน ตรวจมือตรวจปากตรวจเท้าขึ้นตุ่มเป็นเม็ดแดงๆ เราสงสัยเราไม่แน่ใจ เราก็จะโทรตามผู้ปกครองให้เขามารับไปพบแพทย์ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการชัดเจนเลยว่าเป็นมือเท้าปากอะไรประมาณนี้ค่ะ
สำหรับมาตรการในการดูแลนักเรียนที่เป็นโรคมือเท้าปากนะคะ นโยบายหลักๆเลยนะคะ เราก็จะมีการปิดห้องเรียนนะคะ ถ้าพบว่ามีนักเรียนเป็นนะคะ 10% ของจำนวนนักเรียนนะคะ 10% ของจำนวนนักเรียนเราก็จะปิดเลย เพื่อป้องกันการระบาดในห้องนะคะ ปิดแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบของการเรียนไปเป็นออนไลน์
นักเรียนที่พบเจอแล้วมีอาการป่วยทางโรงเรียนก็จะให้นักเรียนทานยาในเบื้องต้นให้นะคะ แล้วก็รีบบอกให้คุณพ่อคุณแม่มารับ แต่มีอีกกรณีหนึ่งที่พิเศษที่สุดคือว่าโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้ว ไม่เจอผู้ปกครองไม่ได้โทรกลับมา เบื้องต้นทางโรงเรียนจะพานักเรียนไปที่ศูนย์อนามัย 39 นะคะ ไปพบคุณหมอและให้คุณหมอคอยตรวจดูว่าเด็กได้เป็นโรคมือเท้าปากไหม ถ้าเกิดเป็นปุ๊บทางอนามัยก็จะให้ยามานะคะ แล้วก็ให้รอคุณพ่อคุณแม่มารับกลับบ้านค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นกับเด็กเล็ก อย่างเช่นเรื่องของโรคมือเท้าปาก การที่จะดูแลควบคุมไม่ให้มันเกิดการแพร่กระจายเนี่ยก็อาจจะทำได้ค่อนข้างยากค่ะ ดังนั้นเมื่อเกิดการเจ็บป่วยขึ้นนะคะ ประกันสุขภาพเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นตัวช่วยในการดูแลค่ารักษาพยาบาลให้กับเรา ถือว่าเป็นการลดความกังวล แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองด้วยค่ะ ดังนั้นในวันนี้ค่ะกิ๊กก็เลยอยากจะมาแนะนำประกันสุขภาพดีๆ จากกรุงเทพประกันชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Value Health Kids ประกันสุขภาพที่ครอบคลุมรองรับค่ารักษาพยาบาลในยามที่ลูกน้อยเจ็บป่วย หรือ Value Health ประกันสุขภาพสำหรับผู้ใหญ่ที่ให้ความคุ้มครองครอบคลุมทุกช่วงเวลาของชีวิต สบายใจได้แม้ในยามเจ็บป่วยค่ะ และคุณผู้ชมที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ตัวแทนประกันชีวิต หรือที่ปรึกษาด้านการเงินทั่วประเทศที่ดูแลท่านอยู่ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางคือสามารถโทรศัพท์ไปได้ที่ call center หมายเลขโทรศัพท์ 027778888 หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของกรุงเทพประกันชีวิต www.bangkoklife.com ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางคือท่านสามารถสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ